น้ำตาลมันจะหนีออกไปนะระวัง
อะไรอยู่แบบนี้นะ
เราไปตามจับน้ำตาลกันดีกว่า <laughs> น้ำตาลวิ่งหนีไปแล้วกลับบ้าน จะทำแผลให้น้ำตาลน้ำตาลวิ่งหนี
เก่งแล้วเนี่ย
วิ่งเร็ว
วิ่งอย่างเร็ว ไม่หมอบ้ามันกัดเรา ขนาดเรามันยังจะกัดเลย แต่มันไม่นำมาขู่ไปลูกไปล้างแผลก่อนไปล้างแผล
อยากได้เพิ่มอีก2 รูเหรอลูก
เที่ยวนี้ไม่เพิ่มแล้วมันเอาไปขวางเลย ไม่มีการเพิ่มแล้ว
ไม่ต้องรักษาแล้วนะ
ใช่
ไปล้างแผล
แผลเลยวิ่งกูเลงเลยนะ
ขวางอย่างเดียวเลยลูก
หมอกงับหัว
ใช่ที่วิ่งตามกันไปนี่เพราะว่ากลัวมันโดนอีกสัก2 รู
คันอะไรน้ำตาล
นี่เนเจอร์
น้ำตาล
ไหนอุ้ย มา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  มา
ที่หลบแล้ว
มามามา ใครทำ
หลบหลอกเอา
เอาวาง
เต็มรูแล้ว
ยืน
มากลับไปเหมือนเดิมแป้ง
ยืนขาสี่ข้างเลย
อุ้ยเต็มรูแล้วว่ะเออเลิศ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  แผลเต็มแล้ว
ล้างน้ำเกลือ
อุ้ยแอบแล้วมาแอบตรงนี้ใครมาแอบอยู่ตรงนี้
เป็นม้วนมาเลยอ่ะ
แม่ดูดิ แม่ดูดิ แม่ดูดิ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 ไหนดูแผลจิ
ก็นี่ไงก็สมมุติเนาะ สมมตินะ สมมติว่าวันไหนถ้าจะเอากลับไปให้
นะงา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 
ตอนเช้าแล้วก็ครั้งหนึ่งครั้งแรก
งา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 
ก่อนนอนแล้วไปล้างที่บ้าน
วันนี้ขอกลับนะคะ วันนี้กลับก่อน
ฉีดน้ำเกลือให้ทั่วเลยเกลือเยอะๆไปเลยไม่ต้องกลัวเกลือ
ง่าย น้ำตาล น้ำตาลแผลสวยเลยวันนั้นมันเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เธอก็ลงที่นี่เป็นเอ็กซ์ต้า
ได้ครับ
ดูแผลจิดูแผลจิ
สองคนได้ครับพี่จู ไปไหนแล้วนะเอาล่ะ
เราเดินสายหัวจิ๊กจิ๊กจิ๊กเลย เอ้ยเอ้ย
คนอะไรมีลำโพงอยู่ที่หัว
อะไรเยอะเดี๋ยวมันจะ
แล้วดูหางยังกระดิกได้
ไหนให้เจ้าเข้าเหรอเอาเจ้าเข้า
พี่จูเพิ่งตัดผมวันนี้เหรอ
ต่อมา
ดูหล่อขึ้นเยอะเลย
หล่อไหม
เออพอทรงผมนี้แล้วหล่อเลยเนาะ
แป้งหอมหอมดูดิ
โอ้ยให้พี่โอช่วยอะไรล่ะลูกให้พี่โอช่วยอะไร
ดีไม่นอนปกติจะนอนสมเลย
เจมบอกไม่ยอมกินอาหารร้อนเท่านั้น
เออก็พี่แมวทำอะไรก็ทำไปสักอย่างหนึ่งอย่ามาทำอะไรแล้วก็ทำอะไร
ลองให้กินในถ้วยเออเดี๋ยวนี้กินในถ้วยแล้ว
เอาไม่กิน
ไม่ชอบชอบในช้อนมากกว่า
วันนั้นก็บ่น
จะต้องป้อนต้องอยาก
ป้อนเท่านั้น
มีเรื่องสังวานกับยายแมว
พอให้มุดลงไปเองไหม
มีเรื่องสังวานกับยายแมวยังบ่น
ก็นั่นแหละเรื่องนั้นแหละ
ไม่จบจบบางทีเนาะ
ก็นั่นนี่
นางยิ่งกว่าผู้หญิงอีก
ก็เลยว่าจะทำไปทำอะไรได้ก็ทำไปนางบอกนางจะติดแต่งเพลงให้พี่แมวทำแบบ
เออไปแล้วไปแล้ว
สวงไป
กินได้เหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ทำอะไรได้ก็ทำไปเถอะ